เอาละครับผมก็คลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยน้องอาคาน่าก่อนเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมดึงสติมาได้หลังจากทำคลิปบ่นไปวันนั้นเนี่ย แล้วค่อยมาคิดอีกทีว่าเฮ้ย dev เขาจะทำตัวละครออกมาแบบนี้จริงๆเหรอวะมันจะทำแบบ ทำตัวละครให้มี skill และ skill ใช้ไม่ได้จริงเหรอวะอะไรเงี้ย ในสุดท้ายนะครับหลังจากที่อารมณ์เริ่มเย็นลงคิดได้นะฮะเราก็เลยกลับไป ดูตัวละครสายฟ้า burst 3กันอีกทีนึง ว่ามันจะมีตัวละครไหนที่มันใช้ได้กับอาคาน่าแบบจริงๆจังๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่า dev เขาทำมามันต้องเล่นได้ดีวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ สุดท้ายครับผมก็ไปเจอครับผม นี่ อิซาเบลครับ เป็นตัวละครที่ผมเป็นตัวละคร Pilgrim ที่ผมได้มาแล้วผมก็ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยปั้นเลยนะฮะและไม่เคยอ่าน skill เธอเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ skill ของเธอครับผม skill burst ระยะเวลา burst เต็มลดลง5วินาที ผมแบบ oh my god พอสำนึกขึ้นมาได้ว่าคลิปที่แล้วกูทำอะไรไป คลิปนี้ผมก็เลยต้องเข้ามาออกมาขอโทษทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับว่า ด้วยความที่เราไม่ดูให้ดีก่อนไม่ศึกษาให้ดีก่อนไปโทษคนอื่นนะครับผมมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ คิดว่าคนอื่นเขาแบบโอ้ทำมาไม่ดี แหมไอเราก็ ต้องขออภัยไหมนะที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ขอกราบ จะให้ผมเอาพานไปถวายขอขมาเลยก็ได้นะครับผม อันนี้ต้องขอโทษจริงๆขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนะฮะเห็นมีคนดูอยู่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นคลิปแก้ตัวแล้วกันแล้วก็ ละเอียดมากขึ้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำอะไรก็ให้มันละเอียดมากขึ้นรอบคอบมากขึ้นแล้วกันเนาะก่อนที่จะทำอะไรออกไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียหายในทุกๆฝ่ายนะครับผม อ่ะโอเค ในเมื่อ เรามีตัวละครที่จะเล่นได้แล้วนะครับผมเพราะงั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะบอกก็คือมันก็เล่นได้เฉพาะอิซาเบลตัวเดียวนะฮะ กับอาคาน่า คือมันเหมือนมาเป็นคู่หูกันอะ เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าไอตัวละครที่ตรงตามเงื่อนไขของอาคาน่าเลยอะมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวจริงๆนะครับ เนี่ยเพราะว่าเงื่อนไขของอาคาน่าก็คือจะส่งผลกับพันธมิตรธาตุสายฟ้า burst 3นี่คือมันเจาะจงมาเยอะมันเจาะจงมากอ่ะมันเจาะจงตัวละครมากๆเลยว่าต้องเป็น burst 3ที่เป็นธาตุสายฟ้าเท่านั้นแล้วก็ ต้องเป็นตัวละครที่ใช้ burst skill ด้วย ก็คือถ้าตัวที่ไม่ได้ใช้จะไม่ได้นะครับสำหรับ skill 1อ่ะ แล้วก็ buff กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย มันอยู่10วิไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของ อ้าวนั่นไงกูลืมตัวละคร เนี่ยผมไม่ได้ใส่ใจเขาจนผมไม่ชื่อตัวละครใหม่แล้วเนี่ย อิซาเบลโธ่เอ้ย เพราะงั้นเนี่ยตัวละครที่จะเล่นกับเธอได้ณปัจจุบันแล้วกันแต่ว่าผมว่าอนาคตอ่ะเขาก็คงจะสร้างตัวละครอะไรที่มันสามารถที่จะมา combo ได้อีกนั่นแหละมั้งนะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่า มันเหมือนว่ามันก็คงต้องมีคู่ของมันอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนอันเนี้ยมันก็เหมือนเอามาคู่กับอิซาเบลณตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้มีแค่อิซาเบลคนเดียวที่สามารถที่จะ ได้รับ buff เนี้ยเพราะว่าอิซาเบลมันใช้ระยะเวลาในการ burst แค่5วินาทีเท่านั้น ต้องเรียกว่า full burst ดิ ระยะเวลา full burst อ่ะ ก็คือระยะเวลาในการใช้เกจ burst นั่นแหละครับ มันใช้แค่5วินาทีเพราะฉะนั้น buff ที่คงอยู่10วินาทีของ กงล้อแห่งโชคชะตามันก็เลยได้ผลกับอิซาเบลคนเดียวณเวลานี้แล้วก็ลองแล้วนะครับผมลองมาให้ดูแล้วเรียบร้อยนะครับผม แรงจริงๆแรงสมกับที่มัน buff จริงๆนั่นแหละนะครับแต่ อย่างน้อยตัวละครที่ ไม่ได้รับ buff แบบเต็มๆอ่ะมันก็ยังได้เงื่อนไขเรื่องของ buff ที่2ของ skill 2อยู่ก็คือจะได้ Attack เพิ่ม 50% อย่างตอนที่ผมใส่ตัวของสกาเลตขาวไปเนี่ยอันนั้นได้ก็ได้รับ buff ในช่วงระยะเวลาหลังจากที่หมด burst ไปเหมือนกัน เพราะงั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันก็ buff attack ให้กับทีมเราที่เป็นท่าสายฟ้าด้วย ในระยะเวลานอก burst นะครับก็รีด damage กันได้ดีเหมือนกันแหละนะฮะ ส่วนเรื่อง damage เนี่ยผมก็เช็คมาให้แล้วนะครับระหว่างการที่เอาตัวของอาคาน่ามาเล่นคู่กับอิซาเบลกับเอาอิซาเบลไปเล่นคู่กับ ตัว buff อย่างตัวของคลาวนะครับที่ก็ buff attack เยอะ นะฮะ damage ค่อนข้างต่างกันเยอะมากเลยนะครับค่อนข้างต่างกันเยอะมากเลย ในช่วงที่ อยู่นอก burst นะครับผมอันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยจะเป็นคลิปที่ เข้า burst แล้วแล้วออก burst มาแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ burst อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะให้ดู damage โดยรวมว่ามันทำได้ damage ประมาณไหนนะครับ damage โดยรวมที่เห็นก็คือเอาอาคาน่ามา buff เนี่ยความแรงแทบจะเท่าตัวเลยนะฮะ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้เอาอาคาน่ามา buff เนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ16ล้านแต่พอเอาอาคาน่ามา buff เนี่ย damage จะอยู่ที่41ล้านเลยนะครับก็ต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ เป็น mechanic ใหม่ต้องเรียกว่าเป็น mechanic ใหม่นั่นแหละครับผมแล้วก็คิดว่าอนาคต ก็น่าจะมีตัวที่มา เอามาใช้กับตัวของอาคาน่าได้เยอะขึ้นในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าอนาคตจะมี buff แบบนี้หรือตัวละครที่เอามาเล่นกับ buff แบบนี้อีกมากน้อยแค่ไหนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้แหละครับผมก็มาขอโทษขอโพยขออภัย ที่ตัดสินอะไรไปเร็วเกินไปหน่อยนะครับไม่เช็คให้ดีไม่ดูให้ดีไม่ ทำอะไรให้มันละเอียดนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคฮะสวัสดีครับ